หลายคนบอกว่ากินถั่งเช่าแล้วเนี่ยทำให้เสริมสมรรถภาพทางเพศจริงไหม อันนี้ต้องไปหาข้อมูลนะคะ แต่ความที่ถั่งเช่าเนี่ยโดยเฉพาะถั่งเช่าสีทอง เขามีคุณสมบัติในการที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยสลายพวกคราบไขมันที่เกาะอยู่ในผนังหลอดเลือด ช่วยเรื่องระบบการไหลเวียนเลือดทั้งหมด ต้านอนุมูลอิสระและเพิ่มภูมิคุ้มกันนะ คือด้วยคุณสมบัติเหล่านี้พอร่างกายของเราเนี่ยสะอาดปราศจากไขมันที่เกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือด น้ำตาลในเลือดก็ลดลง คอเลสเตอรอลก็ลดลงเนี่ย ร่างกายก็จะสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น สารออกฤทธิ์ที่มีอยู่ในถั่งเช่าจะต่างกันนะ โดยเฉพาะ cordycepin extract เนี่ย เวลาเราเลือกซื้อถั่งเช่า เราต้องเลือกดูที่สารออกฤทธิ์ตัวนี้ ถ้ามีในปริมาณที่เพียงพอก็จะสามารถเอาไปใช้ได้ ร่างกายถึงจะเกิดผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ โดยเฉพาะเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือดเนี่ยคือสิ่งที่สุดยอดเลย หาได้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวนี้มีฟาร์มที่เพาะถั่งเช่าสีทองที่เป็นฟาร์มเจสำหรับคนที่รักสุขภาพและต้องการอาหารเจ มีอยู่ในไหนในส่วนผสมของกาแฟบางชนิดก็มีนะคะ ลองไปเลือกหาดูนะ ถ้าใครหาไม่เจอหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ